ดูหนังฟรีไม่ต้องเสียตังค์ไปที่จังหวัด ชลบุรี
ไปด้วย
ดีของฟรีชอบ
ไปเที่ยวที่ชลบุรีไปดู
ชอบของฟรี
ค่ะ
หนังฟรีด้วยคุณผู้ชมครับหนังที่นี่เขาไม่ได้ฉายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแต่ฉายในสุสาน
ค่ะ
เฮ้ย
แล้วฉายตอนกลางคืนด้วย ฉายให้อะไรดูไปติดตามกันครับ
ขนลุกอะ
คุณ
หนาวเหรอครับ
ขนลุกเลยอ่ะ
หนาวเหรอ
โอ๊ยเขาก็ดูนี่ก็กลัวสิคุณจะให้มานั่งหนาวได้ไง
อื้อฮือ
บรรยากาศแบบน
มันวังเวงไหี้ม
ผมสัมผัสได้
สัมผัสอะไรคะ
พลังงานบางอย่างคุณผู้ชมครับ
อุ๊ย
ค่ะ
โอ้โห
คุณเห็นใช่ไหม
มืดเห็นสิครับ
คุณเห็นได้ไงมันมืดขนาดเนี้ย
เห็นหนังเขาฉายอยู่สว่างขนาดนี้โอ้เขาฉายหนังอยู่นี่บริเวณสุสานสว่างอุทยานธรรมสถานพานทองตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสถานที่ที่นี่นะครับมีหลุมฝังศพกว่า800หลุมครับรวมทั้งศาลาและศาลเจ้าอยู่ในบริเวณนี้ด้วยบรรยากาศก็มืดตึบอย่างที่เห็นนี่แหละครับด้านนายประเวศลิ้มเจริญสมาชิกทีมอาสากู้ภัยบอกว่า
อ๋อ
ค่ะ
รู้สึกแปลกๆแน่นอนแล้วครับก็ต้องแปลกแหละครับมาฉายหนังตอนกลางคืน
ไม่ <laughs> ไม่แปลกก็แปลกแล้วล่ะค่ะ
ในสุสานด้วยนะครับแล้วก็ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะนำหนังกลางแปลงมาฉายให้กับผีดูบ้างครับเชื่อว่าผีเขาก็เหมือนกับคนเรานี่แหละอยากจะดูหนังอยากจะบันเทิงบ้างก็เลยนำมาฉายให้ดูไม่เชื่อไปลองฟังเสียงดูละครับ
ค่ะ
คือมันเหมือนมีอะไรโดนจิตโดนใจครับเวลาผมทำในจุดนี้ทำกู้ภัยครับ แล้วก็พอดีวิ่งผ่านสุสานเราเองแล้วก็มีความคิดโดนจิตโดนใจเหมือนกับใครมาบอกฮะว่าขอหนังฉายหน่อย ผมก็เลย ปรึกษาเพื่อนกัน เลยของงบประมาณก็มาฉายหนังครับ ให้ทาง ผีได้ดูครับ ครับผม ดวงวิญญาณเนี่ยเพื่ออยากจะดูในจุดนี้เหมือนกับคนแล้วครับเรายังอยากจะดูหนังเลย แล้วก็ พวกวิญญาณทำไมจะไม่อยากจะดูครับ
มีคุณผู้ชมไลน์มา
ค่ะ
สอบถามว่าคนที่มาฉายหนังที่เนี่ยยังสติดีอยู่ไหมอันนี้
ค่ะ
อุ๊ยคุณ
ผมไม่ได้ถามนะคุณผู้ชมเขาไลน์มาจริงๆผมบอกเลยว่ายังดีอยู่แล้ว
ยังดีอยู่ยังดีอยู่ ค่ะ
ค่ะ
ผมจะบอกว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้
อา
ทำไมอ่ะ
คุณสุพจน์ปานพดุงหนึ่งในทีมอาสากู้ภัยเขาบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้นะครับเปรียบเสมือนการสร้างบุญ
อ๋อ
เพราะเชื่อว่าคนตายเนี่ยจะได้ดูหนังและมีความสุขบ้างเมื่อเพื่อนๆมาปรึกษาเขาก็สนับสนุนเต็มที่ไงโดยทุกคนร่วมแรงร่วมใจร่วมลงขันกันทำบุญเพื่อจ้างหนังในราคา3เรื่อง
ค่ะ
6,000 บาท แต่ว่าเจ้าของหนังเองเนี่ยเขาก็คิดให้ราคาพิเศษนะครับเพื่อร่วมสร้างบุญกุศลด้วยโดยลดราคาเหลือเพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นกับ 3 เรื่องเอาละน้องนิวนาวคุณ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ใบตองคุณว่างไหม
ไม่ว่าง
เมื่อกี้ยังอยากไปดูหนังกับผมอยู่เลย
พอดีมีงานด่วนเลยอ่ะคุณ
เออ
เหรอเอา
ชนะ
ใช่
ไปไม่ได้แล้ว
มีงานด่วนเหรอ
ฝากคุณไปดูก่อน
ค่ะ
ใบตองล่ะ
แล้วกัน ไม่ว่างค่ะ
ไม่ว่างเหรอ
ใช
โอ้โหตั้ง3เรื่อง
่ เออ
ดูฟรีด้วยเวลาดีดีช่วงกลางค่ำกลาง
แล้วคุณอยากไปไหมล่ะ
ไว้คุณไปแล้วกันนะ
คืน
ดูเผื่อนะ
เออแต่ว่าก่อนหน้านี้ดิฉันก็เคยได้ยินเรื่องของผีจ้างหนังเหมือนกันที่คำชะโนดเนี่ยดังมาก
ค่ะ
เป็นหนังเลยนะ
อืมใช่ก็เอาไปฉายเหมือนกันอืม
เอาไปสร้างเป็นหนังด้วย